Workpoint ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด
สวัสดีครับ พบกับพี่ซุปและซุปเปอร์จิ๋วทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่นะครับ ช่อง Workpoint นะครับ นี่คือรูปแบบใหม่ของเราท้ากับทายให้ผู้ชมการ battle ระหว่างผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะครับ
ทั้งดาราและแก๊งจิ๋วเรนเจอร์ต้องแข่งกันสะสมจานร่อนเพื่อลุ้นของรางวัลจากเป้าดาวในเกมซูเปอร์โบนัสให้กับผู้ชมทางบ้าน ซึ่งถ้าหากทีมไหนสามารถล้มเป้าทองได้ผู้ชมทางบ้านจะได้รับรางวัลชุดใหญ่ และวันนี้แก๊งจิ๋วเรนเจอร์ทั้งสี่คน ยู เค อองรี เบส และคิมซุนต้องพบกับพิธีกรอารมณ์ดีพี่แตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อน พี่เขาจะมอบให้ใครครับ
พี่แตงโมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยที่เขาจะมาทำรายการวงการบันเทิงเนี่ยเขาเป็นนักกีฬานะ
อ่ารู้จักเปล่า
นี่ดูกล้ามดูกล้ามดูกล้ามโอ้โหนี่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 
โอ้ ยแต่กล้ามพี่สมจิตใหญ่กว่านี่มีแต่กระดูก
อ๋อ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โหดร้ายจัง
นี่มันท้าทายอองลีท้าทายพี่เหรอ
เขาเขาเขาไม่กลัวผู้ใหญ่ไง
มาจำที่ดีกว่า
ประจำที่ครับพี่แตงโมครับ
อองลีเดี๋ยวเราเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ถามเลย
ถามอะไรฮะ
จะเล่นจะเล่นให้ใครวันนี้
วันนี้เหรอฮะ
ครับเล่นให้ใคร
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นชาวจังหวัดนครปฐมนะฮะเพราะฉะนั้นผมเลือกแล้วฮะ
อ๋อ จังหวัด
กรุงเทพครับ
เลือกกรุงเทพพี่แตงโมเล่นให้กรุงเทพพวกเราเล่นให้ใคร
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ผมมาแก้ให้พี่มวย
ครับ
พี่มวย
พี่มวย
ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้
เนี่ยจำชื่อเขาไม่ได้อะทำไมไม่รู้จักจำ
พี่สมรัก
เออ
สมจิตจิต
สมรักคำสิง
อ๋อสมจิตขอโทษ
มาแก้มือให้พี่สมจิตผมขอเอาประเทศต่างจังหวัด
ครับ ประเทศต่างจังหวัดโอ้ยงง สรุปเด็กๆเล่นในต่างจังหวัดนะครับพี่แตงโมเล่นให้เด็กๆกรุงเทพนะครับ
กรุงเทพดีกว่า
ภารกิจแรกของเราในช่วง Super Challenge ภารกิจจากพี่เมรัชนกวันนี้เราจะได้รู้แล้วว่าโรงเรียนใดจะได้เป็นแชมป์
กลับเข้าสู่ภารกิจ Idol Challenge การแข่งขันเพื่อค้นหาแชมป์ประจำเดือนนี้กับเกมที่ถูกท้าโดยเหล่าไอดอลนักกีฬาระดับประเทศ ซึ่งก็คือพี่เมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงมือวางอันดับหนึ่งของโลก กับการท้าน้องๆทดสอบความแม่นยำในการเสิร์ฟ ซึ่งพี่เมย์ทำคะแนนไปได้ สี่สิบ คะแนน
พี่เมย์ขอท้าน้องๆห้าคนทำคะแนนให้มากกว่าพี่เมย์นะคะ สู้ๆค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วครับน้องๆจากโรงเรียนนราธรโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำคะแนนแซงพี่เมย์ครับ โดยสถิติ ห้าสิบ คะแนน วันนี้เป็นการแข่งขันในสัปดาห์สุดท้ายมาลุ้นกันว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ในเดือนนี้ครับ
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนิมิตใหม่พร้อมแล้วค่ะ ขอเสียงเชียร์ให้กับนักกีฬาของเราหน่อยค่ะ
ถ้ามากกว่า ห้าสิบ คะแนนจะคว้าแชมป์นะครับ มาเริ่มที่คนแรก น้องเข้าตัง ประเดิมได้สวยครับ ได้สิบคะแนนไปก่อน คนที่สองครับได้เพิ่มอีกสิบคะแนนรวมเป็นยี่สิบคะแนน คนที่สาม ก็ลงอีกสิบคะแนนครับรวมเป็นสามสิบคะแนน คนที่สี่แล้วครับ น่าเสียดายครับตีพลาดไป ความกดดันตกอยู่ที่คนสุดท้ายครับน้องแพร ถ้าได้ยี่สิบคะแนนตีเสมอได้นะครับ และ มาพลาดไปครับแชมป์เดือนเมษายนจึงตกเป็นของโรงเรียนนราธรครับ และนี่ก็คือแชมป์ประจำเดือนนี้ของเรารับทุนการศึกษา ห้าพัน บาทจากสแน็คแจ็คครับ ร่วมส่งเสริมพลังความสามัคคีของเด็กๆกับถั่วลันเตาอบกรอบสแน็คแจ็ค
โจทย์ในช่วง Super Strike ครับภารกิจการดวลความแม่นยำของน้องๆในโรงเรียนครับผม
มาทดสอบความแม่นยำกันที่โรงเรียนทิพากรวิทยาการ ในรอบคัดเลือกน้องๆจะต้องใช้ปลาสเตอร์ยิงขึ้นฟ้าแล้วเอาแก้วรับให้ได้ ใครทำได้ครับเป็นตัวแทนของโรงเรียนกันเลย เกมนี้ไม่ง่ายครับ และคนที่ทำได้ก็คือ น้องนายคนนี้ครับ กติกาในรอบชิงครับ เปลี่ยนจากการใช้มือรับเป็นใช้ศีรษะรับโอ้โหยากขึ้นมากเลยครับ ยิงนี่ไม่ยากครับรับสิครับยากของจริง แต่ว่าโอ้โหทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ เก่งแบบนี้ก็รับ Nerf and Strike Elite เป็นรางวัลไปเลยนะครับ
Super Strike ท้ากับทาย วันนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมยิงชิ่งเป้า เกมนี้ต้องยิงชิ่งให้โดนเป้าก็กระเด้งลงมารับให้ได้
ครับ ครับผม
นี่นะครับรับในภาชนะนี้
ครับ
ง่ายไปไหม
โอ้สบายฮะ
แต่ว่าต้องเลือกเด็กหนึ่งคนในการเล่น
ครับมาใครดีใครดี
สรุปเลือก
คิมซุนมา
คิมซุนมาเลย
ภาชนะที่คิมซุนใช้ในเกมนี้คือโหลที่มีขนาดใหญ่กว่าของพี่แตงโม แต่ก่อนจะรับได้ต้องยิงให้โดนเป้าหมายซะก่อน
เอาไปแล้วคิมซุนไม่สนใจแล้วจะยิงจะยิง
จับได้นะจับได้นะ คิมซุน
โอเค
คิมซุนอยากเล่นก่อนหรือพี่แตงโมเล่นก่อน
พี่แตงโม
พี่แตงโมเล่นก่อน
กิมซุนเล่นก่อนเลยกิมซุน
โอเคเล่นก่อน
คิมเอายังไงตกลงใครเล่นก่อนลูกคิมซุนเล่นก่อนนะครับ ไปครับ
ไปไหมโอ้ไปไหมโอ้
เฉียดฉิวนิดเดียวเองลูก โอกาสเป็นของพี่แตงโมครับ ไปครับ รับได้ครับโอ้โห เกมแรกนะครับเกมนี้พี่แตงโมทำได้ครับ ทางบ้านนะครับมีกิจกรรมที่ Facebook ซุปเปอร์จิ๋วนะครับไปลงทะเบียนบอกหน่อยว่าน้องๆเป็นเด็กกรุงเทพหรือต่างจังหวัดลุ้นรับของขวัญจากซุปเปอร์จิ๋วในวันนี้ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์แล้ว
ภูมิใจไหมชนะเด็ก
ฮะ
สนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์กับดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล
ชั่วโมงศิลปะกับคุณครูอู๊ดวันนี้จะชวนน้องๆประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์อะไรไปชมกันครับ
ช่วง Super Art ครับไปที่โรงเรียนเพชรรัตน์
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงซุปเปอร์อาร์ต
อะไรโถ่ไอ้อ้วนพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองอะไปเป็นพิธีกรแทนซะงั้นไปนั่งที่เดิมเลยแล้วดูไปก็เหมือนเหมือนกันนะ
เหมือนพี่อู๊ดเหรอ
เหมือนแม่ครัว เอาละครับพี่น้องครับวันนี้พี่อุ๊ดจะทำอะไรจะเล่นอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับผม
ไม่รู้จะเล่นอะไร
พี่อู๊ดครับลงมือวาดภาพ ระบายสีเพื่อร่างแบบ ซึ่งเมื่อประดิษฐ์และตกแต่งเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้
แล้วเรามาทายกันนะครับว่าแม่ครัวเราจะทำได้หรือไม่ถ้าแม่ครัวทำได้ตอบหนึ่งถ้าทำไม่ได้ตอบสองนะจ๊ะ
ในเกมนี้ต้องโยนลอดห่วงให้ได้สามห่วง ทำได้ไหมแม่ไม่สำเร็จครับ ได้เวลาจับหาผู้โชคดีที่ทายถูกกันนะครับ และนี่ก็คือผู้โชคดีได้รับเกมลอดห่วงพร้อมลายเซ็นจากพี่อูนะครับยินดีด้วยจ้า
วันนี้หมดเวลาอูดแล้วแล้วก็เพื่อนๆทั้งหมดนะครับขอ bye bye ไปก่อน bye bye
ซุปเปอร์อาร์ตท้ากับทาย วันนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมโยนลอดห่วง เกมนี้พี่แตงโมต้องโยนบอลลอดห่วงและรับให้ได้
ครับ
ให้ครบสามห่วงเลือกเด็กหนึ่งคนครับ
อังลี
พี่ทุเรียนอย่าเลือกผมพี่
เฮ้ยโอ้โห
แตงโม
อังลี
เรียกว่าทุเรียนเลย
บอกบอกตั้งหลายครั้งแล้วพี่น้อยหน่าไม่ใช่ทุเรียน
อ๋อพี่น้อยนา
โอ้โหหลายกาดนะเนี่ย
เขาไม่ยอมไง
รู้เปล่าอองลีมาจากอะไร
และแต่ฟุตบอล
ถูกต้องและคิมซุนมาจากอะไร
เกาหลี
อ่า ยู เค มาจากอะไร
เกาหลี
ยู เค บ้าน
อังกฤษ
บ้านใครอองลีมาจากเกาหลี
ฝรั่งเศส Kingdom
อังกฤษ อังกฤษ
United อะไรนะลูกนะ
Kingdom
เออ United Kingdom
ใช่
อังกฤษ
มา ยู เค มาเลย
ยู เค มาเลย
หนูทำไม่ได้
ใช่ยู เค มา
ยู เค ครับ โยนลอดห่วงหนึ่งห่วง
ยู เค อยากได้กำลังใจไหมคะอยากได้จากใครในทีมลูก
เบส
อยากได้จากเบส
ได้กำลังใจแบบนี้ดูว่า ยู เค จะทำได้ไหม
ไปลูก
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ไม่ได้จ้า พี่แตงโมต้องได้สามห่วงนะครับ ไปครับ ได้แล้วครับหนึ่งลูกครับหนึ่งห่วงครับห่วงที่สองครับ เอาแล้วครับห่วงที่สามครับ ถ้าได้คือสำเร็จมั่นใจแล้วไปเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
พี่แตงโมนำสองศูนย์ และนี่คือซุปเปอร์เกมกับโอลิมปิกเกมฉบับแก๊งขี้เกียจครับเกมแรกของเราคือเกมฟุตบอล
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงซุปเปอร์เกมครับกับซุปเปอร์โอลิมปิกเกมเกมแรกของเราครับเกมของซูโม่ มินิคุกกี้ครับผม
เกมนี้น้องๆจะต้องสวมบทเป็นลูกฟุตบอลเพื่อส่งตัวเองเข้าประตูให้ได้
หมึกประจำที่เรียบร้อยแล้วครับไปได้ครับ หมึก เหมือนหมึกไม่ได้เล่นเกมนะครับเหมือนหมึกกระโดดลงน้ำเล่นเฉยๆเลย นักกีฬาคนที่สองครับไปดูกันว่าหม่อนเนี่ยจะหม่งน้ำหรือเปล่า ไปได้ครับ เฮ้ยเอา เออตกน้ำนะครับคนสุดท้ายครับคนที่สามชื่อว่าน้องโก้โก้มองโกไว้ครับ และในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับนักฟุตบอลของเรายิงไม่เข้าประตูเลยสักคนเดียวนะครับรับรางวัลปลอบใจจากซูโม่มินิคุกกี้ไปเลยครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมบอลชิ่งกลิ้งเข้าโก เกมนี้ต้องดวลฝีเท้ากันครับเตะบอลชิ่งกลิ้งเข้าไปในโกใครทำได้ได้จานร่อนครับนี่พี่โมโชครับโอ้โหโอ้โห นี่โอ้โห ขาอยู่ตรงนี้เลยครับสุดยอด
โอ้เป็นไงฮะ
ไปนู่นแล้ว พี่แตงโมต้องเลือกเด็กมาหนึ่งคน
ครับ เอามามาอองลีมาเลยดีกว่า
เอาละครับเกมนี้ทั้งคู่จะต้องเตะด้วยลูกรักบี้ครับไม่ง่ายเลยครับ
ไปครับ โอ้ย
โอ้ ย
แรงเกินไปครับ
ไม่กระเด็นเข้าอ่ะ
โอกาสเป็นของพี่แตงโมครับ ไปครับ ทีมเขาชนะครับ
โอ้ ย
สามศู
สุดยอดนะ
นย์ทางบ้านนะครับเฟซบุ๊กซุปเปอร์จิ๋วให้น้องๆไปลงทะเบียนบอกหน่อยว่าเราเป็นเด็กกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับเตรียมรับของขวัญจากซุปเปอร์จิ๋วในวันนี้ครับ โอ้โหพี่เตะโชว์แตงโมทีเดียวเลย
มันยากนะพี่
ฮะเก็บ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  สนุกกันต่อกับซุปเปอร์จิ๋วนะครับและนี่คือโจทย์ในช่วงซุปเปอร์เกมกีฬาต่อไปของเราก็คือกีฬาบาสเกตบอลครับ
เย้ มาเกมที่สองแล้วครับเกมของขนมเยลลี่ตาไอโยโย่เกมชูดบาสครับผม
นักบาสของเราต้องกระโดดทรงตัวไปตามแท่นเพื่อรับลูกบาสแล้วชูตให้ลง
น้องชมพู่ครับคนแรกของเราพร้อมแล้วไปได้ครับชมพู่ ชมพู่ไปค่ะชมพู่ ไปค่ะ สีแดงแล้วไปสีม่วงค่ะชมพู่ แล้วก็ลูกบาสมา เฮ้ยรับได้ จะชูดลงเปล่า ชมพู่ต้องชูดให้ลงค่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะคือเหมือนจะไม่ได้ไงแต่ชูดลงซะงั้นอ่ะน้องดาวนะครับเขาจะชูดบาสสำเร็จหรือเปล่าไปถามตุ๊กตาลูกเทพของเราพี่เขาทำได้ไหม ทำได้อ่าแน่ใจ แน่ใจด้วยเตรียมตัวน้องดาว ลุย แน่ใจนะแน่ใจ ลูกบอลมาแล้ว อ้าว รับบอลไม่ได้โตดน้ำ คนสุดท้ายแล้วไปได้ พี่พลอยจะได้เปล่า
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เราต้องทายว่าน้องพลอยจะชูตบาสลงหรือไม่ลงครับแต่ละคนเนี่ยจะมีคำใบ้เพิ่ม คนไหนมีคำใบ้ดีๆจะบอกพี่แตงโมครับ โอ้โหมีหมดเลย
โอ้ยกคนแรกหลอกพี่แน่เลยอ่ะ เฮ้ย
คิมซุน
คิมซุนพ่อผมเคยไปเล่นเกาหลี ดูแล้วแบบชื่อค่อนข้างที่แบบมี connection ระหว่างกันฮัมโยเซโอ
คิมซุน
ไม่เข้าใจครับ
พี่เขาพูดมาถามว่ากิน
ไม่เข้าใจครับ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พี่เกาหลีก็น่าจะงง
คิมซุนมาเลย
คิมซุน เย็นชื่นใจเออ นี่คือเป็นคำใบ้จากเกมนะครับเย็นชื่นใจ
เย็นชื่นใจ ผมว่าน้องเขา ต้องแหมแกล้งผมอะ
เย็นชื่นใจนี่น่าจะหมายถึงตกน้ำ
ใช่ มันต้องหมายถึงตกน้ำแหละ แต่ผมว่าไม่น่าตก ผมว่าลงมันไม่ยาก
คิดว่าลงตอบว่า
ได้
ทำได้จริงไหมครับน้องพลอย
พี่พลอยจะได้เปล่า พี่พลอยชูดบาส ในด่านของขนมเยลลี่ตาโยโย่ครับมีนักบาสเกตบอลของเราชูดลงแป้นสำเร็จหนึ่งคนครับรับรางวัลจากขนมเยลลี่ตาโยโย่ไปเลยครับ
ไม่ถูกจ้า เด็กๆได้จานร่อนครับ ไล่มาแล้วหนึ่งต่อสาม เกมสุดท้ายของเราแล้วนะครับเกมนี้นักมวยของเราจะขึ้นไปบนเวทีเพื่อพิชิตคู่ต่อสู้ครับ
มาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับผมด่านของทิวลี่ทวิน
ในเกมนี้นักมวยของเราจะต้องฝ่ามรสุมหมัดเพื่อเข้าไปน็อกคู่ต่อสู้ให้ได้
น้องแพรวครับคนแรกของเราจะทำได้เปล่าลุย เหมือนจะชกโดนก่อนแล้วค่อยตก โดนไหมโอ้โห โดนครับผมเพราะฉะนั้นน้องทำสำเร็จครับ น้องดุ๊กครับคนที่สองประจำที่อยู่แล้วไปได้ครับดุ๊กเชิญ มาเลยมาเลย ไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำนะ นักมวยคนสุดท้ายครับน้องบิวไปได้ครับเข่งขรึมครับ ว้าตึม ตึม ปุ้มเลยโคมโอ้โหอย่างกับสิบล้อชน ในด่านของทิวลี่ทวินครับนักมวยของเราน็อกเอาท์พี่บอมสำเร็จหนึ่งคนครับรับรางวัลจากทิวลี่ทวินไปเลยจ้า
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมยิงหมัดซัดโป่ง เกมนี้พี่ตังโมต้องปล่อยหมัดอ้อมหลักให้มาโดนเป้าหมายที่เป็นลูกโป่ง
ครับ
ทำได้ด้วยจันร่อนสี่คนของเรา
เหลือใครยังไม่เล่นบ้าง
เบสเล่นยังลูก
ต้องเบสแล้วต้องเบส
ต้องให้เบสเล่นเนาะ
พี่แตงโมครับต้องล้มเป้าหมายขนาด สามสิบเซนติเมตร
เพื่อความปลอดภัยนะครับน้องเบสหนูยืนตรงนี้ลูก ยืนตรงนี้นะคะโอเค ดีไหมลูก
ตรงนั้นนะฮะเต็มเต็มเลยฮะ
โอ้กลับมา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 ลูกกลับมา
เหลือ ตอนนี้มีอยู่ตัวหนึ่งเหลือครึ่งตัวฮะกลับบ้าน
กลับมากลับมา ไปครับ โอ้ยเฉียว เฉียวครับ เปลี่ยนเป้าครับเป็นเป้าใหญ่ขึ้นครับ
น้องเบสครับได้เป้าหมายใหญ่กว่า ห้าสิบ เซนติเมตรด้วยกัน
ไปครับ ได้ไหม เสียหลักด้วย โอ้โห โอ้โห
สุดยอด
ตอนนี้จารอนเด็กๆได้สองอันพี่แตงโมได้สามอันครับ พิชิตเป้าหมายได้มากกว่าจะเป็นผู้คว้าชัยในเกมนี้นะครับจะต้องสะสมเป้าดาวเหล่านี้ครับทีมใดสะสมได้มากกว่าเป็นผู้คว้าชัยใครก็ตามทำให้เป้านั้นแตกได้ชนะเลยทางบ้านได้แท็บเล็ตครับ
จริงเหรอไม่ต้องโดนอันอื่นเลยเหรอ
จริงครับ นั่นคือรางวัลสูงสุดเลยครับเบสโยนเป้าแรก ไปครับ
โอ้ย
นั่นไงดูพี่แตงโมบ้าง
ดูเขา
ไปครับ โอ้ย
เฮ้ย
อองนี้ครับต้องโดนนะครับ
ไป
เด็กๆโยนไม่โดนเลยนะครับเด็กๆกรุงเทพได้รางวัลแล้วแน่นอนแต่จะเป็นหนึ่งดาวสองดาวสามดาวขึ้นกับพี่แตงโมไปครับ โอ้โห
เล็งอันสุดท้ายเลยครับ
ถ้าได้นี่คือแท็บเล็ตนะครับ
อัปเดตเลย
แท็บเล็ตให้ทางบ้านนะครับ ไปครับ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคะแนนยังได้แค่หนึ่งคะแนนแต่ว่าพี่แตงโมได้สองคะแนนสีเฟเบอร์คาสเทล
ครับ
มอบไปกับเพื่อนๆกรุงเทพครับ มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซุปเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับทุกสัปดาห์มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกครับสัปดาห์นี้เราได้มอบของให้กับเพื่อนๆทางบ้านเป็นสีเฟเบอร์คาสเทลกับเพื่อนๆกรุงเทพครับ พบกับซุปเปอร์จิ๋วได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์กับรูปแบบใหม่ของเราท้ากับทาย
ร่วมเชียร์ทีมนักตบสาวไทยไปโอลิมปิกถึงประเทศญี่ปุ่น เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจมาที่เบอร์ สี่แปดสามแปดสามห้าห้า ทุก เอส เอ็ม เอส มีสิทธิ์ลุ้นแพ็กเกจทัวร์ญี่ปุ่นพร้อมชมการแข่งขันจำนวน ห้ารางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง หมดเขต หนึ่ง พฤษภาคมนี้